เมื่อเราเกิดมาจิตใต้สำนึกของเรา ก็ใสสะอาด เปรียบเหมือนดังน้ำแก้วนี้ที่ใสสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้น น้ำแก้วนี้เริ่มผ่านเหตุการณ์ เริ่มผ่านประสบการณ์ เริ่มเจอสิ่งต่างๆที่เข้ามา จนน้ำแก้วนี้เริ่มเปลี่ยนไป บางครั้งคนรอบตัวเรา คนที่เรารัก อาจจะส่งคำพูดต่างๆ และสิ่งต่างๆ เข้ามาสู่น้ำแก้วนี้ แม่ของเราอาจจะพูดกับเราว่า แกมันไม่ได้เรื่อง แกมันห่วยแตก แกมันไอเด็กโง่ แฟนของเราอาจจะพูดกับเราว่า เธอมันห่วย เธอมันไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย เธอมันโคตรแย่ เธอทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพื่อนรอบตัวอาจจะพูดกับเราว่า อย่าฝันเฟื่องไปเลย แกไม่มีทางสำเร็จหรอก คนอย่างแกอย่าคิดใหญ่ ทุกคนเห็นไหมคะ นานวันเข้า น้ำแก้วนี้ก็ขุ่นลงเรื่อยๆ ดำลงเรื่อยๆ มันเปรียบเหมือนจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ถ้าเรารับแต่ข้อมูลลบๆ รับแต่ความเชื่อแย่ๆ คำพูดที่ดูดพลังของเรามาเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกของเราก็จะมีสภาพแบบนี้เลย ทำให้หลายๆคนนะคะ เริ่มเป็นคนที่ไม่รักตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คิดลบ เป็นโรคซึมเศร้า วันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอนาคตของเรา ให้มันดีขึ้น คุณจะต้องเปลี่ยนที่จิตใต้สำนึกของคุณ ด้วยการสื่อสาร ด้วยการส่งคำพูด ส่งความเชื่อใหม่ๆ ที่ดีให้กับจิตใต้สำนึกดวงนี้ น้ำใสขวดนี้ค่ะ เปรียบเหมือนสิ่งดีๆ คำพูดดีๆ ความเชื่อดีๆ ที่เราจะต้องเติมลงไปให้กับจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราเติมลงไปเรื่อยๆ ทุกคนดูผลลัพธ์นะคะ ฉันเป็นที่รัก ฉันคือคนมั่นใจ ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันทำได้ทุกอย่าง ฉันดีพอ ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณร่างกาย ฉันขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง และฉันเป็นที่รักของผู้คน ทุกคนเห็นไหมคะ ยิ่งเราเติมน้ำที่ใสลงไป เติมคำพูดดีๆ เติมสิ่งดีๆลงไปเท่าไหร่ น้ำที่เปรียบเหมือนจิตใต้สำนึกของเรา ก็จะเริ่มกลับมาใสขึ้น ใสขึ้น เราต้องการชีวิตของเราเป็นแบบไหน เราเติมคำพูด เราเติมความเชื่อที่ดีลงไปค่ะทุกคน ทุกคนดูค่ะ น้ำกลับมาใสอีกครั้งหนึ่งแล้ว เห็นไหมคะ ว่าเราเป็นคนที่สามารถกำหนดชะตาชีวิตกำหนดอนาคตของตัวเราเอง ด้วยสิ่งที่เราสื่อสารลงไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา หมั่นพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่มีพลัง คำพูดให้กำลังใจตัวคุณ คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณดีพอและคุณยอดเยี่ยม และชีวิตของเราก็จะกลับมาใสสะอาด และเป็นไปตามสิ่งที่เราสื่อสารกับตัวเราเองค่ะ อย่าให้ใครมาทำลาย มาดับฝัน มาทำให้จิตใต้สำนึกหรือน้ำที่ใสของเราต้องขุ่นมัว คุณอยากมีอนาคตแบบไหน คุณกำหนดได้และคุณสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์แบ่งปันออกไป เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับเพื่อนของเรากันนะคะ